สวัสดียามค่ำคืนครับผม วันนี้ก็ เพิ่งเปลี่ยนคลัตช์เสร็จไปแล้วก็เจาะเท้นเครื่องใหม่ให้เครื่องมัน ตรงนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้ ผมเอาไปลองวิ่งดู กะจะลองชุดคลัตช์ชุดอะไรอะกดไป ประมาณ เกือบสุดเสียงนะครับ นี่ ดูคราบน้ำมัน ผลปรากฏว่า ท่อแตกครับ ท่อแตกแล้วก็ เอ่อ นี่ครับ ที่ยึดท่อขาด นี่นะครับ ชัดเจนเลยตรงนี้ รูโบเลย โอเคครับผม นั่นแหละครับ เดี๋ยวจะลองใส่ท่อเดิมไปวิ่งดูว่าจะวิ่งได้ไหม ทำอีกอย่างเสร็จอีกอย่างหนึ่งพังนะครับ นี่ อันนี้ก็รอยรั่วออกข้างบน น่าจะต้อง ถึงแก่เวลาแล้วครับ ต้องเอาไปเชื่อมไปแล้ว ก็เลยไม่รู้เลยครับว่า วิ่งเป็นยังไง เพราะว่า จูนก็ยังไม่ได้ ยังติดหนาอยู่ แต่คลัตช์ที่เปลี่ยนไปก็โอเคนะครับ รอบจับก็อยู่ประมาณ ที่ผมวัดดูนะ ตัววัดรอบผมก็อยู่ประมาณ เกือบ สี่พัน รอบนะครับ คลัตช์เริ่มจับ ก็สามารถเบิ้ลออกตัวได้ เบิ้ลแบบเรียกรอบได้นะครับ แต่อันก่อนหน้านี้คือสปริงมันอ่อน สตาร์ทแล้วเบิ้ล เบิ้ลก็คือล้อหมุนเลย อันนี้เบิ้ลยังพอมีแบบว่า ให้เครื่อง มันได้เรียกกำลังนะครับ โอเค วันนี้ก็มาอัปเดตแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไร ที่แรกว่าจะแยงเสื้อครับ แต่ขี้เกียจแล้ว เมื่อคืนดึกไปหน่อย โอเค ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ ว่าถ้าใส่ท่อเดิมจะวิ่งได้หรือเปล่านะครับ โอเค เจอกันคลิปต่อไปนะครับ